มันก็สบายอีกแบบหนึงเนาะ
แม่น
บรรยากาศก็ดี
เพิ่นไปก็ยากนะ
อ๋อ
ยากนำเพิ่นนี่แหละ
เออ
ยากนำผู้นี้บ่
โดย
อ้าวเพิ่น
อ่ะ
อืม
จังใดเฮามาฮอดมาถึงแล้วก็เข้าเลือกกันเลย
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะเพราะว่า
ชื่อหยังกันผู้น้อยลูกเจ้าชื่อหยังนี่
เออ
น้องจิมสัน
น้องแซมสัน
น้อง
น้องแซมซั่น
แซมสัน
เอามาถ่ายน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย
ชื่อคือนักมวยโลกแท้นี่
มวย
เนาะ
มาถ่าย
<coughs> เนาะ
เอ้าสิได้แข็งแฮงเนาะสิได้
น้องเพิ่น แบบนี้แหละ
อ
แข็งแฮงคือแซม
อื
ืม
สันเด้
มแม่นจะ
โอ
นักมวยเด้
ได้เป็นนักมวย
้
อ่า
เป็นนักมวยบ่
ก็เลยซื้อแซมสันนะ
อืม
อ่าก็
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวຄำไพ คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบ่าวຄำไพก็ได้เดินทางมาหาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ ที่ลูกเพิ่น ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าเป็นตั้งแต่เกิดหรือว่าจังใดก็ยัง บ่ทันได้ฮู้ตัวนี้ก็ดีเนาะทางบ่าวຄำไพก็บ่ได้ฮู้รายละเอียดว่า เป็นมาตั้งแต่ตอนใดเนาะก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสมา ก็สิได้ชวนพี่ชวนน้องเฮาชวน FC เฮาเข้าไป ถ่ายถาม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของทางน้องเพิ่นสะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวຄำไพได้ทำคลิปใหม่ๆนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยว่าลายจะห่างเนาะ ก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนโอ้ยเพิ่นอยู่ นาพี่น้องเอ้ยเนาะเถียงนาเพิ่นบ่น่ะเนาะหรือว่าจังไดเนาะก็ชวนพี่ชวนน้องเฮาเข้าไปหาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
จ้าโอเคเนาะ
สบายดี
สบายด
สบายดีเด้อ
ี
สบายดีครับ
สบายดีอ้าว
สบายดีละสบายดีโอ้
เพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
หน้าตาดีแน่นี่
หน้าตาดีอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย
เราอายกล้องบ่
ทางน้องเขาก็ได้เนาะ
อื
เจ้า
ม
อืม
มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็คือเราได้เกริ่นไว้จะเข้ามาหาอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะ
แม่น เจ้า
ก็มาฮอดมาถึงก็ นี่คือเถียงไร่เถียงนาเพิ่นขออนุญาตบัดคำถามชื่อถามเสียงเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่า ขออนุญาตเด้อชื่อหยังเด้
จ้ะ
ชื่อจังใดเนาะ
เนาะ
ชื่อว่าเจ้า
ชื่อว่า
คือว่า
โดย
โอ้
อายุเท่าไรแล้วปานนี้
35
เออ
35 ปี
35 ปี
มีครอบมีครัวแล้วเนาะ
อืม
มีลูกจักคนลูก
ก็มี
สองคน
ลูกสองคน
มันยิงผู้ชาย
ชาย
ชายเบิดสอง
ผู้ชายเบิดสอง
โดย
ผู้นี้ผู้ที่สองหรือว่าผู้ที่หนึ่งอันนี้นะ
ที่สอง
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สอง
ก็คือผู้ละ
เนาะ
จักปีแล้วนี่ผู้ที่สอง
4 ปีนี่
4 ปี
4 ปีเอาเพิ่นเป็นหยังคืองึกๆงักๆอยู่บ้านนี่
เป็นสิแหละมาจ้องจะ
อืม
โอ
แล่งสิแหละ
ก็คือว่าเฮาเข้า
้
ผู้ที่หนึ่งได้จ้ะผู้ที่หนึ่งบ่ได้อยู่บ่
มา เนาะ ผู้ที่หนึ่งไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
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 เลย
อืม
เพิ่นเข้าไปเรียนอยู่บ้านเนาะค่ำแล้วเพิ่นเข้ามานอนอยู่หน้าพี่
ย่างเมื่อแหละ
อ๋อ
ย่างเมื่อบ่
เมื่อ
ย่างเมื่อ
นอนอยู่นานี่ประจำบ่คุมื้อนี้ก็
นอนอยู่นาแหละ นอนประจำนอนได้4
อ๋อ
ปี5 ปีนี่แหละ
4 ปี 5 ปีแล้วเนาะ
โดย
อยู่ไร่อยู่นามันก็สบายอีกแบบหนึงเนาะ
อืม
แม่น
บรรยากาศก็ดี
เพิ่นไปก็ยากนะ
อ๋อ
ยากนำเพิ่นนี่แหละ
เออ
ยากนำผู้นี้บ่
โดย
เอ้าเพิ่น
อ่ะ
อืม
จังใดเฮามาฮอดมาถึงแล้วก็เข้าเลือกกันเลย
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะเพราะว่า
ชื่อหยังอันผู้น้อยลูกเจ้าชื่อหยัง
น้องจิมซั่น
น้องแซมสัน
น้อง
น้องแซมซั่น
แซมซั่น
เอา มาถ่ายน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย
ชื่อคือนักมวยโลกแท้นี่
มวย
เนาะ
มาถ่าย
<coughs> เนาะ
เอ้าสิได้แข็งแรงเนาะ
น้องเพิ่น แบบนี้แหละ
อ
สิได้แข็งแรงคือแซมืซั่นเด้
ม
แม่นจะได้เป็นนักมวย
นักมวยเด้
เออ
อ่า
อืมเป็นนักมวยบ่
ก็เลยชื่อแซมซั่นนะ
อืม
ก็ถามมึง
เรื่องจุดประสงค์ของน้องเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ แม่นเพราะว่าน้องเข้ามาถ่ายมื้อนี้ก็คือว่า จุดหลักๆก็คือมาถ่ายชีวิตของน้องคนนี้น้องผู้น้อยนี่
เจ้า
ก็คือว่าเพิ่น ช่วยตัวเองบ่ได้หั้นแหละก็คือว่าพิการทางร่างกาย
โอ้
เด้อ
เนาะก็เฮาได้เห็นทั้งเคสทั้ง
เนาะ ช่องอื่นเคยมาถ่าย
ช่องอื่นมาก่อนแล้วเนาะ
แม่น
แล้วเฮาก็สิมาถามความแบบว่าความเป็นจริงความไปเป็นมาของเพิ่นแต่เบื้องต้น
เป็นมา แม่น ก่อนหน้านั้น
จนว่ามาฮอดเดี๋ยวนี้เนาะ
ก่อนที่น้องเกิดว่าซั่นซะ
จ้า
หรือว่าน้องเป็นร่างกายมานี่ตั้งแต่น้องเกิดบ่หรือว่าหาก็เป็น
โดยพี่น้องเอ้ย
บ่ก็เกิดมาก็เพิ่นก็ว่าแข็งแรงเนาะ
โอ
อืมท่านหมอเพิ่นว่าแข็งแรงอยู่บ่
้
แข็งแรง
ได้
ได้ครบทุกส่วนเพิ่นว่า
โอ้
ได้อยู่โรงหมอบ่
จะได้อยู่โรงหมอแหละ
โอ
ได้อยู่ห้องหมอ้เซโนบ่หรือห้องหมอสวรรค์ห้องหมอเมืองโอ
โรงหมอเมืองเฮาแหล้วโรงหมอเซโนนี่แหละ
เจ้า
้
อืม น้องจักปีแหละ
4 ปีแล้ว
4 ปีแล้ว
4 ปีปากยังบ่ได้เนาะ
บ่ได้ได้บางคำเบิดมื้อยังว่าเขาถามอื้ออยู่
โอ้ บ่ค่อยปาก
เออเพิ่นบ่ค่อยเว้า
เวลาเพิ่นให้ได้จะให้ดังอยู่
ให้ก็ดังอยู่
โอ้ดังเนาะ
ปกติ หาแต่ว่าเพิ่นช่วยตัวเองบ่ได้
อืม
บ่ได้อ่อนซี้แหละ
ซื่อๆต้องแม่พยุงแบบนี้ตลอด
ต้องย่อต้องกินหยังก็ต้องหยำต้อง
ต้อง
อื
แบบ
ย่ำต้องป้อน
ม
ถ้ามีข้าวหุงก็ ต้องต้มต้องหยังให้นะ
ก็คือว่า
กินข้าวเหนียว
ต้องได้อยู่นำน้องเพิ่นนี่ประจำเนาะผู้หนึงเนาะ
ประจำก็คือว่าอ่อนแบบนี้เลย
อืม
แบบเฮาแบบเวลาเฮาปะลงก็คือว่านอนอย่างเดียวเนาะ
นอนอยู่ซื่อๆแหละบ่ได้เฮ็ดแนวใดแหละ
อืม ตั้งแต่อันเกิดมานี่ก็ทั้งน้องนี่ ย่างบ่ได้แบบซี่ก็ทั้งอันน้องว่านี่ได้พาไปบำบัดไปกวดไปหยังบ่
ก็มันเป็นช่วงโควิดเนาะตอนคลอดเพิ่
อ
โอ
นก็
ืมตอนน้องเพิ่นคลอดน่ะเป็นช่วงโควิด
้
โดย มันไปไสก็ยากอะนะ
เลยไปไสก็ยาก
อืม
อืม
เพิ่นก็ให้ไปบำบัดอยู่ก็เนาะอันไปหาหมอก็
อ๋อ โดย
แต่มันก็ไปบ่ได้นะ
โอ
โดย
ปิด้เนาะ
พอเพิ่นปิดช่วงนั้นปิดบ้านเลย
ก็คือในปัจจุบันนี้นี่ ทั้งน้องว่านี่บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไปเลย
บ่ได้ กวดเบิ่ง
บ่ได้ไปเลย
บ่ได้กวดร่างกายของเพิ่นเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ได้กวดเงินค้ำก็บ่มีเนาะ
แม่นบ่มีเงินค้ำเนาะคือว่าแหละ
อ้าว อืมพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า ทุกมื้ออยู่ไร่อยู่นานี่เฮาเฮ็ดจั่งใดกับน้องแบบว่าเฮาต้องให้น้องเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่หรือว่ามีแต่ว่าให้น้อง
นอนอยู่กับเฮาก็
นอนอยู่เฉยๆนี่บ่
คั้นบีบหยังเพิ่นแหละแขนขาเพิ่นแหละ
อืม
เพิ่นช่วยตัวเองบ่ได้จักอย่างบ่
บ่
แม้กระทั่งกินข้าวเนาะ
บ่ได้ กินข้าวก็
ต้องย่ำ
ต้มครับย่ำให้กินข้าวเหนียวแม่นบ่ได้เลยข้าวเหนียวนะ
ต้องย่ำต้องต้ม
อ๋อ
คำกินเพิ่นก็แบบลื่นกินนะก็ พอแล้วบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาก็ตาบกินนะ
โอ
โอ
แบบ
้
้
คือหย่ำอยู่บ่แม่นหย่ำแบบลื่นนะ
เออ
แบบว่า
ลื่นเอาเนาะ
กระตาบแบบว่ามุนแน่บ่มุนแน่แบบลื่นเลย
โดย โดย
อื
ทางน้องเพิ่น
ม มาแบบนี้นี่แต่กี้พุ่นแล้วบ่กินเรื่องกินข้าวนี่นะ
แต่กี้พุ่นแหละ
ตั้งแต่เราแรกเกิดเลยเนาะแบบ
เออ
เฮียนกินข้าวแล้วระบบเดียวมาเลย
โดย
โอ้บ่ธรรมดาเด้แต่ว่าฮอด4ปีเนาะ
ว่าลำบากแฮง
เจ้า
ลำบากการที่ว่าเราดูแลน้องนับมื้อน้องก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
แม่
สงสารทั้งน้องเพิ่นเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นกินยากอะนะ
กินยากหนึ่งมาก็ทางแม่เพิ่น
พี่น้องเอ้ย
อยู่ยาก
นี่ก็คือสิบ่มีเวลาเนาะ
กินก็เป็นชั่วโมงแล้วเพื่อเพิ่น
อืม
สิอิ่มก็
เพราะว่ามันกินยากเนาะ
เพื่อเพิ่นสิอ้าได้ก็โอ้ ถึงแล้วต้องใช้เวลาแบบเป็นช่วงและช่วงเพิ่น
อืม ขออนุญาตเด้อตีนเพิ่นนี่นะเวลาเพิ่นขึ้นสิเฮาต้องเอาลงบ่หรือว่าเพิ่นลงเองบ่ได้บ่นี่
ลงหึงแล้วจึงลงได้
อ
โอื
ม้
พี่น้อง ขนาด
แม่นี่แทบบ่มีเวลาแบบไปหันไปนี่เลยนี่เนาะ
บ่แหละ
ออกสังคมมาหยังบ่มีเลยอยู่กับลูกตลอด
บ่มีแหละ
เพราะเฮาปะเพิ่นบ่ได้
ไปซิมันก็ยากเนาะต้อง
เออ
อุ้มต้องโซมไปนะ
เออเฮาปะเพิ่นบ่ได้เนาะ นับมื้อเพิ่นใหญ่ขึ้นไปหน้า
เจ้า
เฮาก็
สู้ๆสู้ๆเด้อหามเด้อ
เอ้ย
เข้มแข็ง
<laughs>
เพิ่นใหญ่เพิ่นก็สิย่างได้อยู่ดอกเนาะ
เจ้า ไปลงโรงเรียนนำหมู่ได้หมู่หลายได้อยู่โรงเรียนน่ะ
แต่ว่าเฮา เบิ่งแข้งขาเบิ่งมือเบิ่งหยังเพิ่นก็คือปกติอยู่เนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเอ็นแบบคือจองคือหยังแบบ
เด้ๆมัน
นานคายเนาะ
เวลา
ลงก็ซื่อ
มันยานก็ลงเนาะ
เดี๋ยว
มันสิบ่เค็งนำนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ๆมันนี่ยังเค็งนี่เค็งนี่เนาะ
แกงแล้วก็อยากน้อยแน่
น่ะนี่
แข้งอย่างน้อยเนี่ยทางเทิงเนาะ
น่ะ บัด เวลามันนั่นแหละมันสิ ยานลงก็ใครแน่
ทวนเดือนอยู่บ่เจ้าไปคลอดได้จักเดือน
ก็บ่ถ้วนเนาะก็สิได้7 เดือน
ได้ 7 เดือน
โอ
คือว่ามีส่วนเนาะ
้
แม่นถือว่ามีส่วนที่พาให้น้องเพิ่นแบบ
บ่ปกติ
บ่ปกติเนาะเพราะว่ามันยังขาดอีกประมาณเดือนปลาย2
แม่นพี่น้องเอ้ย
เดือน
เจ้า
จึงสมบูรณ์นะ
อืม
เพราะว่าทางน้อง ว่าไปเกิดลูกกันในช่วงโควิด-19 ระบาดหนักช่วงนะทางแพทย์ทางหมอเพิ่นก็
อืม เลย ดูแลบ่
ดูแลบ่ทั่วบ่ถึง
บ่ทั่วบ่ถึง
บ่ครบถ้วนเนาะ
แม่นเพราะว่าย้านแบบติดเชื้อหั่นแหละติดเชื้อโควิดแหละหั่นนะก็เลยบ่ได้เอาทางน้อง
บ่ได้อบบ่ได้หยังแหละบ่ได้อบ
แซมซั่นนี่ไปอบ ร่างกายให้มันแบบว่าสมบูรณ์นะ
แม่นเนาะอาจจะมีส่วน
เออ
เราจับหันจับนี่เวลาอยู่หากินเองนี่บ่ได้อีกนี่เลยเนาะ
แม่น
บ่ได้ คำจับก็จับก็ บ่แม่นจับนะครึ่งไปชื่อบืนน่ะอยากได้อยู่เอาอยากให้น่ะอยากได้
โอ
จะได้แต่จับบ่ได้
้
โดย
อืมอืมอืม
แต่ คิดอยากกินก็จับว่าสิกินนี่ก็ยังบ่ได้เนาะ
เออแต่เดียวเบิ่งนั่นแหละ
อืม บังคับ
ถือว่า สิกินหยังก็ได้กินก็ย้อนว่าแม่หรือว่าคนอื่นเอาให้กินจึงได้กิน
แม่น
พอแล้วก็
ต้องเอาให้คนอื่นเอาให้ก็มีอยากกินเองก็อยากก็ให้แหละ
อันนะ แม่น
ความปากความเว้าเพิ่นก็เพิ่นได้เว้านำอยู่บ่หรือว่าไง
บ่ได้ว่า
อ๋อ
บ่ได้ปาก เบิดมื้อค่ำหนึ่งก็เออบางมื้อก็สมออยู่เว้านำกันยิ้มให้แหละ
อืม
เออมื้อใดมีแต่ว่ามื้อใดเพิ่นอารมณ์ดีได้ยิ้มเอา
เฮ็ดยิ้ม เรารู้นะ เรารู้ว่า เว้านะเรารู้ทุกอย่าง
โอ้
โอ้ฮู้เบิด
ฟังนี่รู้เรื่องเนาะ
รู้ละ
แต่ว่าเว้าบ่ได้
ว่าใหญ่แล้วเนาะก็รู้แต่ว่าเพิ่
เอ
อ่
อฮู้
นไปบ่ได้นะ
า
ไปบ่ได้ซื่อๆ
เก่งเก่งเก่งเด้อ
โดยจ้ะ
โอ้
เรายังสิย่างอยู่จ้ะ
ย่างเด้อลูกเด้อ
อืม
โดย
บ่ให้ขี่รถอีกให้เจ้าเลนรถ
คันว่าย่างได้ไปหันนี่ก็อยู่เนาะ4 ปีนี่ก็แล่นหันเติบได้นี่
ไปโรงเรียนแหละ
ไปทั่วบ้านได้ป่านนี้ฮะ
อืม เรียนแหละ
แม่น
อันนี้ก็ โยไปทางใดก็แม่นี่ก็บ่ได้ไปนำหมู่แล้วหยังก็คาลูกเด้
มีแต่แม่เนาะ
บ่ได้ไปไส
ส่วน มากก็แม่ก็บ่ได้ไปไสคือว่าแหละเนาะ
ชิโน่4 ปีแล้วบ่ได้เห็น
เซ
อ
โอ้
โนได้
่า
คือว่าเข้าเมืองนี่เบิดสิทธิ์เลยเนาะ
คันว่าไปก็
สี่
ป้าไว้นำหมู่ก็บ่ได้บ่ป้าไว้นำพ่อก็บ่ได้
มันก็ยากเนาะเขาก็ไปเวียกไปหยังนะ
อืมอีตนน้อง
พ่อแล้วพ่อก็เวียกแต่มานี่ก็ยังว่าไปปลูกมันบ่
ไปปลูกมันปลูกลงเบิ่งว่ามันจะได้
เห็นหมู่ปลูกแล้วมันได้แต่อยากไปปลูกลองเบิ่งยันว่าได้คือหมู่
โดย
ก็ครอบครัวน้องนี่ก็ พออยู่พอกินชำบ้านชำเมืองหมู่อยู่เนาะ แต่ว่า
มาขาดรักทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปใส่ก็บ่ได้
อืม
แม่น
คันซินูก็4 ปีแล้วยังบ่ได้เห็น พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่าตอนนี้ก็รับภาระ เบิ่งแยงดูแลน้อง แซมซั่นแหละเนาะถือว่า
อืม
ภาระหนักสมควรสิไปทางใดก็ยากนั่นแหละ
ไปบ่ได้
โดย
เราต้องเบิ่งได้เบิ่งได้
คือว่าเฮาอยู่ซี่บัดเฮาจะไปหันไปนี่ต้องปะน้องไว้นำบ่อนนอนที่บ่อุ้มไปนำเลย
อุ้มไป
รูปเลย
อ๋ออุ้ม
เอะไปพายไป
นอกจากเพิ่นนอนเนาะ
อือ
อืมพี่น้อง
ตอนเว้นตอนหยังนี่เพิ่นก็นอนอยู่บ่ตอนเว้น
นอนอยู่ตื่นกินแหละ
อืม
คือมื้อนี้ เฮาเข้ามาก็ตอนประมาณบ่ายได้หยังสู่น้องเพิ่นกินกินข้าวแล้วกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่ทันได้กิน
ยังบ่ได้กินเลย
ยังบ่ทันได้กิน
กินซะ
ยากเนาะ
อยู่คนเดียว ยังบ่ได้เฮ็ดกินหยังยังบ่ได้หากินหยัง
หาไปทางใดก็บ่ได้เพราะว่าทางพ่อน้องเพิ่นก็ไปเวียก
แม่น
เฮ็ดเวียก
ครอบอยากได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปปลูกมันเนาะ
แม่น แม่น
พี่น้องเอ้ยไปก็อยู่ไกลแน่บอกกันไปเอ้ย
แม่น
พา10กว่าลักพุ่นเด้ สวนมันเนาะ
พุ่นแลซาน้องเพิ่นว่าอยู่ใกล้บ้านส่งพู้น
พู้นแหละ
แม่น
ก็ถือว่าไกล
พอสมควร
ดินมันสูงบ่เลยดงพู้นแหละ
ในสิ่งที่ว่าจำเป็นสำหรับน้องนี่มันแม่นหยังไงว่าจำเป็นหรือว่าสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด ที่ว่าอยากได้ แนวมากับต้องการให้ทางน้องเพิ่นนะเพื่อความสะดวกของน้องเพิ่นนี่
ต้องการหรือว่า ให้น้อง นะ มีแนวแบบ
ทางมีแนวอยากได้อยู่บ่
ว่าแนว
ได้
ทางน้องว่านะ
เอ็นรถเนาะรถเข็นเนาะ
โอ
โอ้รถเข็นรถเข็นสิได้บ่รถเข็น
้อยากได้รถเข็นเนาะ
รถเข็นนี่สินั่งได้บ่เนาะ
สมมุติว่านั่งได้บ่
เอาแบบตัวใหญ่สิบ่มีบ่เนาะ
โอ
แบบพ้ยุงเพิ่นบ่
แบบ เพิ่นนั่งแบบว่า
ให้
คาบกับเพิ่นเลยแล้วเนาะ
โดย
แต่พอเอาเพิ่นอยู่นะ
เรือรถเข็นแบบอันที่ว่าเด็กน้อยมาอย่างเนาะซบแบบซบเพิ่นลงไปหัน
เนาะ
แน่ตัวนั้นค่ะ เพเลยเด้
อืม โอ
ยอมว่ามันโดนแล้วเนาะ 4 ปีแล้ว
้ แบบนั้นเพิ่นก็ไปได้อยู่บ่ฮะถ้าซบเพิ่นลงหันน่ะ
เอาได้บ่
ได้ก็เจ๊ใช่เจ๊ขวาและครึ่งแหละ
โอ้
บ่ถ้าเฮาก็คิดว่าถ้าสิเอาน้องไว้แบบนี้ตลอดมันก็สิ
บ่ไหวเนาะ
บ่ไหวหนึ่งมาแล้วก็เฮาอยากให้น้องแบบว่าหัดซอยตัวเองนำหั้นนะที่มีแนวพยุงไปนำ
แม่น เลย
โดย
อยากให้น้องหัดย่างหัดติงไปนำเนาะอันนี้มีแต่แบบว่ามีแต่แม่เอาตลอดแหละบางเทื่อน้องก็ตอนนี้กำลังต้องการซอยตัวเองอยู่แต่บ่มีแนวพยุงน้องไปหั้นนะ ก็เลยมีแต่ว่าบ่มีแนวซอยหั้นนะเนาะมีแต่แม่เอาตลอดอย่างว่าบัดให้น้องซอยตัวเองไปนำแต่ว่าต้องมีแนว
จ้า
คือว่ามีแต่นอนส่วนหลายสินอนหลายกว่าเนาะ
พยุงน้อง
โดย
นอนหลายกว่านั่งเพราะว่าน้องเพิ่นนั่งบ่ได้เด้
อืม
นอนจนก้นแปร
อืม
บัดนี้ นี่เราก็ถามไปเนาะบัดนี้มาถามเรื่องความอยู่ความกินของเพิ่นของทางน้องเพิ่นนี่เพิ่นมักหยังที่สุดเพิ่นเรื่องกินนี่
มักนะ
แม่น
เพิ่นมักแต่แนวอาหารนะ
อาหารบ่โอ้พี่น้อง
เออ ต้อง มื้อนั้นก็ ผ่าไก่ให้เพิ่นกินไก่บ่ลูก้เออเพิ่นว่า
โอ
โอ้ บ่อยาก
เป็นซีน
โอ้ยแมวบ่อยาก
กินไก่บ่
เนาะ
ฆ่าได้ว่ะ แม่ว่าบ่อยากฆ่าเพิ่นก็ให้แล้วแหละ
อืม
เอ
โอ
อคัน้ว่าบ่อยากขาดนี่ให้รถ
เอออยากอาหาร
อยากไปนั่น
เออถือว่าฟังนี่ฮู้หากแต่ว่าเว้านี่บ่ได้
เนาะ รู้เรื่อง
กินไก่บ่ลูกปิ้งไก่บ่ต้มไก่บ่เออ
ได้เป็นบางคำ อื
เพิ่นมื้อคำเดียวนั่นแหละเออแหละ
ม
อืม
<laughs>
เป็นผัดหมี่บ่อันข้าวโพดบ่เพิ่นมักนะ
อื
โอ
ถุง 10,000
ม
้
นี่โอ้4-5หมากเบิดนะเพิ่นกิน
กินผู้เดียวอันใดเออ
เออ จนท้องกินหยังจนท้องเบ้พุ่นแหละ
มักขนาดนั้นเนาะแต่เบิ่งนี่
กินหลายกินหยังกะกินข้าวเป็นชั่วโมงพุ่นแหละเนี่ยป้อนเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
โอ
คำท้องบ่เบงแม่นเพิ่นบ่ยา
้บ่เป็นชั่วโมงบ่ล่ะกินข้าวอ่ะ
กินหั่นแหละ
<laughs> ยิ้มบ่ยิ้มบ่ <laughs> เนาะ
มีแต่ยิ้มให้แหละ
อืม
ฮู้นี่
อืม
มาซื้อขนมมาให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
มันเพิ่นยิ้มแหละ เพิ่นตอบแม่นเพิ่นยิ้ม
แม่น
อืม เออ นี่ก็ชีวิตครอบครัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม มันมากินซีนกิน
คือว่า
สลีข้าวโพดเนาะ
ทาง แม่เพิ่นเองก็
อืม
ลำบากลำบากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บัดยามไร่ยามนานี่ ต้องได้มีผู้หนึ่งนะอยู่นำเนาะ
ก็เพิ่นฮอดลางเทื่อก็ให้เด็กน้อยได้ลูก
อืม
บ่าวเอาเงินให้ซื้อปิ้งไก่เด้อ
แม่ใหม่หั้นแหละ เอาดู
ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อมาบ่ฮู้ว่าน้องมัก
แม่น
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาแล้วเนาะบัดยามเฮ็ดเวียกนี่
ใจเด้อจ้ะ
อืม ยิ้มแล้วบัดนี้
ยิ้ม
โอ้ย
ยิ้มยิ้ม
เออ
เพิ่นฮู้แล้วฮะ
ฮู้เนาะ
ฮู้หากแต่ว่าเว้าบ่ได้ซื่อ
เอาลองเบิ่งดูกำลองเบิ่งดู
เออได้เงินแล้วบัดนี้เด้อ
เอ้
ลุงเอามาให้ได้อนี่
เราก็บ่ได้ซื้อขนมมันหยังมาเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินได้บ่หั้นนะก็เลยบ่ได้
เจ้า อืม
กินได้ก็
ซื้อมาพี่น้อง
หย่ำให้แหละ
เอ
เพราะว่าเนี่ย
อืม
อต้องยำให้เนาะ
มันอ่อนก็ มันป้อนกับปากมันอมเอาใช่แหละ
อืมแข้วก็ถือว่ามีหากแต่ว่าคือกิน
เออ
เขียวก็มีก็
ข้าวกินน้ำคือว่าอันนั้นเนาะ
อืม
แบบกระตาบกระตาบเลยเพิ่นว่า
แบบว่าพัน เขาอยากคุนะ
อืม
อืม
ลุงเอาเงินให้นี่นะ
อ่านี่น่ะลุงให้อีกแล้วนะ
ไว้ซื้อขนมนี่นะ อวยมาอยู่ฮะ
บิดไป
นี่นี่นี่เงินนี่ไปซื้อปิ้งไก่ด้วยนี่
เพิ่นอยากได้ได้นี่ครึ่งนะ เพิ่นอยากได้ได้ครึ่งไปนะ
อ๋อนี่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 
อ่าเนี่ยนะ
บิดไปนี่
ฮะ
มีแนวเฮ็ด
นี่นี่นี่ ได้เงินอีกแล้วนะ
เพิ่นเห็นเงินนี่เพิ่นแบบว่าเบือนทางอื่นเนาะ
เอออยากได้อยู่ในมือน่ะเนาะตรงมือเพิ่นอยากได้อยู่เด้
อืมเพิ่น อ่า
จับเอาได้อยู่บ่ฮะ
เอามา
ผู้
อืม
พี่น้องเอ้ยผู้อยากได้อยู่เอาจับบ่ได้
โอ้
เอาบ่ได้เด้
อยู่ได้พี่น้อง
ได้แล้วบาทนี่เอา
เออ
ใช่เด้อ
นี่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 
ใจลุงดู
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ใจลุงเดี๋ยว
เออจับเอาเออ
ใจลุงยิ้มให้ลุงดู ยิ้มให้ลุง
นี่นี่
อ่านจับกับบ่ได้บาดนี้
ยิ้มหวาน
นี่นี่นี่
โอ้ย
โอ
อืม
สงสารเนาะพี่น้อง
้จับบ่ได้จับบ่ได้ครับ
แม่น
เราแบบเพิ่นน่ะเลือกเกิดบ่ได้น้องเอ้ย
อ่าน เอ้ย
เป็นไดเนาะ
ถือว่าทางน้องว่านี่ก็รับภาระหลายสมควรได้นี่เนาะ
มาเป็นกำลังใจให้ ยิ้มเด้
ดีใจแล้วบัดนี้
ใจลุงเอ้ย
นะ
เอาตื้มให้อีกนี่หายจุ๊บหายจุ๊บเลยไก่ตัวหนึงนี่
นี่
เออ
แม่น
จุ๊บไก่ตัวหนึงเลยนี่
เออเพิ่นมักกินไก่
นี่นี่เอาอีกนี่
เอา
เขาจะเอาได้ฮะ
ผู้เพื่อนสิเอาก็เอาบ่ได้พี่น้อง
ได้อยากบืน
เนาะ
เอ้ยผู้
อยากบืนใส่นะอากาศเนาะ
บืนใส่บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามผู้
เออเออ
เอาให้แม่ซื้อไก่ตัวหนึงเด้อ
เลย
มาข่าปิ้งสู่กันเข้ากินไว้สิเด้อน้องแซมสันเด้อ
เอาดูเอาดู
ผู้พี่น้อง
เพิ่นสิเอาได้
นี่
เอ้ยเอาอยากได้อยู่หักเอาบ่ได้มาก็บ่ได้ผู้
ใจเย็นใจเย็น
โดย
ใจเย็น
จับให้น้องแล้ว
เพิ่นใจฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
ยิ้มใช่
นี่อันตามให้เพิ่นเห็นเด้อนี่นี่
อ่ะ จับเอาจับเอาเอาได้บ่ฮะโอ้
ปิดไปแล้วที่
ผู้ เอาบ่ได้ครับ
นี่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 เอา นี่เออใช่แหละเออโอเค
อยากได้อยู่
ใจเด้อลุงเด้อ
เพิ่นก็อยากได้อยู่นะเพิ่นเบือนบืน
ใจลุงให้ยิ้มให้ได้ให้ครับ
บืนมาหนาพี่เลยหากจะไปอยากไปข้างหลังอะนะ
หายิ้มได้ก็ได้เลย
อืม
เนาะ
อ่า
มีหมู่แล้วบาทนี่นะ หมู่หลายบาทนี่
เนาะพี่น้องเนาะ
มาเถอะหน้าเจ้าเล่นรถแถวนี้เด้อ
เออ
ข่อยมาเถอะหน้านะ
โอ้ย แล่นแน่คนเก่งแฮงนะ
สิซื้อเกิบมาให้อีกหน่อยเจ้าเหยียบขี้ดิน
ทำย่างหน่อยดิ
เกิบก็ซื้อได้3 ปีนี่แหละ ใส่อยู่
ข่อยสิซื้อเกิบงามๆมาให้เจ้าเด้อให้เจ้าย่างไปสำบาย
เพราะว่าไปทางใดก็มีแต่อุ้มเนาะ
ประมาณเนาะเพเจเนาะ
ง่าฝืนแน่บ่
เพเจนี่ก็ บัดเพิ่นบืนก็ลุดพุ่นแหละ
เออ
เนาะ เอ
เพิ่นจะไปนะว่าเลยเนาะ
อแบบเป็นครึ่งเนาะ
บัดครึ่งก็เทื่อจนลุดพุ่นแหละลุดบา
อืมบางเทื่อเพิ่นเมื่อยเพิ่นหยังเพิ่นจะพลิกคิงเองเพิ่นน่ะนะ
แม่น แต่เพิ่นจะบืนไปกันเด้
มันมีแบบว่าแบบเป้เจนี่สิอยู่อยู่
โอ้เป้เอา
โอ แต่ว่าบ่ทางน้องว่านี่บ่ได้ซื้อเนาะ
บ่แล้วบ่ได้ซื้อ
โอ้
เอาเพเจเอา
จ้า
ยากลำบาก
มีบ่
เอามีแต่มาเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
อืม โดย
โดย
สู้เด้อลูกเด้อแข็งแรงไวๆ
โอ้ย
หัดย่างไวๆเนาะ แต่มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะแล้วก็ถ่ายคลิป
เจ้า
น้องเพิ่นมานี่ เพื่อว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งมาชมหรือว่าอยากช่วยเหลือหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาอาการแบบนี้ถ้าว่าได้พบได้เจอเนาะไผ
โดย
เฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะเฮาก็
มี วิธีหยังอยากช่วยน้อง่เพิ่นเนาะพี่น้องหรือว่ามียา
ขอ แม น โดย
มีทางแก้ไขบ่เนาะ
แม่น
มีวิธีรักษา
มีวิธีรักษาบ่
ให้หายดีได้ย่างได้ปกติ
อ่า หรือว่า
ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ
เมนเข้ามาแนะนำให้หรือว่าให้น้องเพิ่น
จะฮัก จะ
แม่น
เฮ็ดแบบใดแบบใด
แม
แม่น
บางเทื่อเฮาอ่ยู่บ้านนอกบ้านนาก็สิบ่มีวิธีแบบรักษาหรือว่าสิ
น เจ้า
ให้วิธีที่ว่าพยุงน้องหัดย่างหัดตีนหั้นนะเฮาก็
แม่น
โดย
มีแต่อุ้มมีแต่อุ้มแบบนี้ก็ย้อนความเป็นห่วงเป็นใยของพ่อของแม่ซั่นเนาะ
เจ้า
โดย
ถ้าว่าฮู้แล้วก็ให้คอมเมนต์เข้ามาแนะนำ
นั่งลง นั่งลง
หรือว่าให้ความปรึกษาเนาะ
เจ้า
เอาก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะมาถ่าย
นี่
โดย
ทำก็
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจทางครอบครัวน้องว่าเพิ่นเนาะ ที่ให้ทางทีมงานเราสัมภาษณ์ขอขอบคุณขอบใจทาง FC เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแข็งแรงไวๆ
โดย
เนาะให้หายเป็นปกติให้แล่นไปโรงเรียนบ้านเมืองหมู่เนาะ
เจ้า
ท้ายนี้ก็คือสิบ่มีหยังก็พอประมาณนี้พี่น้องเนาะ
เจ้าโอเคเนาะ
ขอกล่าวคำว่า
เอาทางเราก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สำบายดี
สบายดีเด้
ี
อ
สบายดีลูก
สวัสดี
โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวไผก็ได้โอได้ล้มน้ำทางน้อง ว่าเพิ่นก็ถือว่าหลายพอสมาพาควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่า FC เฮาท่านใดฮู้จักเนาะวิธี แก้ไขหรือว่ารักษาเนาะที่น้องแซมสันเพิ่นเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า FC เฮาท่านใดใจบุญใจกุศลเนาะ หรือว่าดูตนสงสารทางน้องเพิ่น อยากช่วยเหลือ เป็น ล้อเข็นหรือว่า อื่นๆเนาะทางบ่าวไผก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย